วันนี้วันที่สามมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านเจ้าคุณพระธรรมาภรณ์เจ้าคุณฉลอง พระครูปรสุวัฒนดิรคุณ พระครูสุภาพ ตั้งแต่รู้จักกันมา ตลอดชีวิตของผมที่ตลอดชีวิตของผมที่ผ่านมา ผมเป็นเด็กจรจัดสเสพเนจร ดำรงชีวิตได้ด้วย ลำแข้งของตัวเองด้วยความเคารพนบนอบ ด้วยการศึกษา แต่ชีวิตผมถูกเอารัดเอาเปรียบตลอดมาตั้งแต่เป็นเด็กๆตบกระบาลบ้างรังแกบ้าง สารพัดที่ผมจะได้รับ ก็ถือว่าเป็นกรรมของผม ในฐานะที่ไม่ที่ไกลจากพ่อแม่ แต่ก็ได้หลวงปู่เป้าจิตตปาโร ได้คุ้มครองชีวิตผม จากนั้นมาก็ ดำเนินชีวิตด้วยตนเองเข้าป่าเข้าเขา มาเรียนบาลี เข้ากรุงเทพ มาอยู่วัดสุทัศน์ มาเป็นประธานสมณเณรด้วยความเสียสละ ด้วยการสนับสนุนจาก สมเด็จพระพุทธาจารย์เสงี่ยมจันทสิริซึ่งเป็นอุปัชฌาย์ผู้วิเศษที่สุด ได้รับการอุปการะและโอกาสจากท่านคุณ ศรีสยานประหยัดเถร ซึ่งท่าน ได้มอบหมายให้ ได้บวชเป็นพระแล้วก็ได้มารับหน้าที่ เป็นเลขานุการรองเจ้าคณะภาคสี่ เป็นเลขานุการเจ้าคณะภาคสี่มาเป็นเลขานุการวัด มาจัดงานศพ พระอุปัชฌาย์ และเจ้าวาดรูปที่แล้ว ได้รับมอบหมายงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตคือการดูแลวัดสุทัศน์ การฟื้นฟูวัดสุทัศน์ ตามที่เขียนในประวัติท่านเจ้าวาด เมื่ออายุแปดสิบปี สี่ประการด้วยกัน ที่ท่านขอผมทำสำเร็จ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผมไม่เคยรังแกใคร ไม่เคยใส่ร้ายป้ายสีใคร ให้โอกาสแก่ทุกคนสนับสนุน ผลงานที่ผมทำนั้นไม่เคยเป็นผลงานผม สุดแต่เจ้าอาวาสแต่ละยุคจะใช้ผลงานนั้นไปสนับสนุนใครก็ได้ แต่ผมก็ปฏิญาณว่าไม่ขอสมณศักดิ์ ผมไม่เคยไปหาพระผู้ใหญ่ซึ่งแม้แต่คุ้นเคยกับผม เมตตาผมถ้าไม่เรียกใช้งานคณะสงฆ์ แต่ผมก็โดนรังแกภายในวัดเรื่อยมา ถูกเอารัดเอาเปรียบ งานทุกอย่างที่ผมทำถ้าท่านเจ้าคุณฉลองพระครูปลัดก็ทราบว่า ผมไม่เคยขอเงินใคร กิจนิมนต์ในวัดผมก็ไม่รับ ในเขตปกครองผมก็ไม่รับ ตั้งแต่เป็นเลขานุการเจ้าคณะภาคมา ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความเป็นธรรมทุ่มเทให้กับวัดสุทัศน์ ให้กับพระศาสนา บางอย่างต้องวิพากษ์วิจารณ์การเมือง ผมก็มีภูมิคุ้มกันเพราะด้วยความปรารถนาดีเพื่อบ้านเพื่อเมือง บางอย่างเพื่อการคณะสงฆ์ ผมก็วิพากษ์วิจารณ์ถวายข้อแนะนำ ชีวิตผมเป็นอย่างนี้ตลอดมา ผมไม่นึก ไม่เคยนึก ว่าคนที่ผมเคารพบูชา หรือสมมติพ่อแม่อีกคนหนึ่ง จะได้ทำกับผมแบบนี้ เป็นชีวิตที่ไม่เคยนึกจริงๆ ถามว่า ผมควรจะทำอย่างไร คำว่ากตัญญูกตเวทีมันมัดมือมัดเท้าผม เพราะผมดำรงอยู่ในความกตัญญูกตเวทีตลอดมาสักนิด ที่จะคิดร้ายคน ผมไม่เคยทำ เพราะผมเชื่อพระพุทธเจ้า ผมเชื่อพระพุทธเจ้า แต่ผมเสียดาย สิ่งที่ได้สร้างมากับ วัดสุทัศน์เทวราราม ที่พระเณรกระจัดกระจายแตกสามัคคี สึกบ้าง หมดหวังในชีวิตบ้าง ออกไปอยู่ต่างประเทศบ้าง หมดกำลังใจในการทำงานบ้าง ตัวผมเองยังไงก็รอด แต่นึกถึงน้ำตาของพระผู้น้อย เป็นความ เสียใจของผม คำว่ากตัญญูกตเวทีมันค้ำคอผม เพราะใจผมมีแต่ความกตัญญูกตเวที วันนี้ก็บอก ท่านเจ้าคุณในฐานะเป็น เพื่อนที่เรียนด้วยกันมาบอกท่านพระครูสุปลัดสุวัฒนดกคุณซึ่งเป็นเลขานุการ ลองถามผมถามว่ามีสิ่งใดที่ผมผิดจากนี้ไปไหม ที่ผมพูดลองทวนประวัติผมสิ เงินวัดบาทเดียวผมไม่เคยแตะ ถ้าผมจะเป็นพระสะสมป่านนี้ผมมีเงินกี่ร้อยล้าน ถ้าผมเป็นพระช่อฉน เป็นพระมีประวัติด่างพร้อยผมจะอยู่ได้ยังไง ผมทบทวนชีวิตของตนเอง และทบทวนคำคำหนึ่งซึ่งหลวงวิจิตรวาทการได้กล่าวเอาไว้ว่าอันที่จริงคนเขาอยากให้เราดี แต่ถ้าเด่นทุกทีเขาหมั่นไส้ จงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกิน ผมไม่ได้อยากสามบรรทัดแรกหรอก ผมทำงานด้วยความรับผิดชอบปีหนึ่งหนึ่งกี่ล้าน ช่วยโรงเรียนช่วยวัด ช่วยสนับสนุนคน ไม่มีวันไหนที่ผมไม่เคยไม่ทำบุญ ผมทำบุญทุกวันสวดมนต์ไหว้พระทุกวัน แต่วันนี้ผมสงสาร สงสาร บุคคลที่ทุ่มเทให้กับวัด แล้วก็กระจัดกระจายไป มองบุคลากรที่จะเกิดขึ้น แก่วัดสุทัศน์แก่พระศาสนา ที่จะพัฒนาไม่เห็นมี เป็นความปวดร้าวในชีวิตผม แต่ต้องโทษนิสัยผมคือความไม่ทะเยอทะยานไม่อิจฉาริษยา ผมโทษนิสัยผมที่ผมศรัทธาพุทธเจ้าเรื่องความกตัญญูนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบสี่และไม่เป็นครั้งแรก เป็นครั้งที่สิบ สิบ สิบ สิบมาแล้ว ผมเหมือนปูที่ถูกเชือกกล้วยและเชือกฟางมัดมือมัดกล้ามไว้หมด เพียงคำคำเดียวว่าความกตัญญู